กลับพามาชม M9540 นะครับ รถเดิมๆนะครับ สีเดิม 9540 เล่มปี 6เล่มปี 52 นะครับ ยางหลังเหลือเยอะครับ ยางหน้าพอใช้ได้ สีเดิมทั้งคัน 508กระทะ 08 ครับปี 08 เครื่องเดิมไม่เคยแกะ เครื่องเดิมๆสีเดิมนะครับ เครื่องเดิมปั๊มเพิ่มนี่นะไม่มีรอยแล้วครับแต่คลัตช์น่าจะเปลี่ยนมาแล้ว กาวใหม่คลัตช์ตัดแล้ว ชุดล้อหน้า ก็แห้งดีครับซีลแห้งดี คมใบมีดเหลือเยอะ ล้อหน้าซ้ายก็แห้งดีนะครับ ชุดไฟ อยู่ในสภาพดี ฝากระโปรงก็ แค่สีซีด นะครับ เครื่องเดิมแน่นอนนะครับ ดูน็อต น็อตไม่มีรอยครับ แต่คลัตช์ตัดแล้ว เบาะมีขาดเฟอร์นิเจอร์ฝาครอบ ไม่มีหลังคามีแตก ยางหลังดอกเหลือเยอะครับยางหน้าพอใช้ได้ ฝั่งนี้จะล้นหน่อย เครื่องนิ่มๆ เกียร์ดีไฮดรอลิกดี ผาน3ตาช้างสวยๆเลย ท้ายก็แห้งดี สะโพก น่าจะยังไม่แกะครับกาวเดิมนะไม่แกะหรอก ฝาไฮ เดี๋ยวดูกาวก่อน แต่สะโพกซ้ายยังไม่แกะ ผานสวย สะโพกขวาก็ยังไม่แกะ น็อตเดิมครับ แต่ฝาไฮเดี๋ยว น็อตอยู่ลึกเหลือเกิน ฝาไฮแต่แหวนก็เดิมๆอยู่นะ กาวก็เดิมๆดูแล้วฝาไฮก็น่าจะยังไม่เปิดครับฝาเดิม เดี๋ยวลอง ฟังเสียงเครื่อง เล่มปี52ใบดันผาน บุกเบิก เครื่องนิ่มดีครับ ไฮดรอลิกก็แรงดี เครื่องดีไฮดรอลิกดีรอดูเกียร์ครับ9540 เกียร์ดีคลัตช์ดีครับ ไม่รอรอบ เครื่องนิ่มๆเลย ลองโฟนะ โฟ เฟืองทงเฟืองท้ายเงียบดีครับ เดี๋ยวดูโฟวิน พอ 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 โฟวินปกติครับ โฟวินปกติ 9540 เล่มปี 52 รถเดิมๆนะครับ สนใจก็มาดูได้เลยครับที่เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ โทร 0892832911 ครับ 0892832911 ครับผม